ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินพร้อมบ้านนะครับเหมาะสำหรับท่านที่จะเกษียณอายุนะครับอยากจะมีที่ดินนะครับเอาไว้เป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับเหมาะเลยนะครับที่ดินของเรานะครับเนื้อที่1ไร่2งานกับอีก83ตารางวานะครับมีบ้าน1หลังนะครับของเราอยู่ที่ตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนี่นะครับของเราจะมีต้นไม้นะครับล้อมรอบนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับท่านที่ชอบสไตล์เป็นบ้านพักนะครับแล้วมีต้นไม้นะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับของเราถือว่าเหมาะมากเลยนะครับครับเดี๋ยวผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับวิ่งตรงไปนี่เลยนะครับจากตรงนี้นะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น340นะครับก็คือ ถนนเส้นทางหลักนะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ3กิโลกับอีก800เมตรนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึง ตัวอำเภอศรีประจันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ3กิโลกว่าเช่นกันนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่103กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่104กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่125กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับนี่นะครับถนนด้านหน้าที่อยู่หน้าแปลงที่ดินของเรานะครับถือว่าถนนค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับ นี่ไหมครับรถจอดนะครับแล้วนี่คือถนนนะครับเห็นไหม กว้างมากเลยนะครับของเราติดถนนน้ำไฟพร้อมนะครับของเราไฟ3เฟสด้วยนะครับ ครับที่ดินของเรานะครับจะติดถนน2ด้านนะครับก็คือเป็นถนนด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีถนนด้านข้างด้วยนะครับ เนี่ยครับส่วนนี้จะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับผมจะเริ่มต้นตั้งแต่ แนวขอบเขตก่อนนะครับส่วนรายละเอียดในตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ นี่ครับบริเวณโดยรอบของเรานะครับจะเป็นชุมชนนะครับเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยนะครับถือว่าเหมาะมากนะครับไม่เปี่ยวนะครับ ผมพามาดูแนวขอบเขตของเราก่อนนะครับ ของเรานะครับจะมีรั้วรอบขอบชิดนะครับก็คือทางเจ้าของนะครับจะ ล้อมรั้วลวดหนามเอาไว้นะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับเราจะเห็นเสาอยู่นี่นะนี่ครับ นี่ครับแล้วก็จากที่นี่ครับ เราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนนี่ครับจะอยู่ที่ประมาณ60เมตรนะครับนี่ครับ60นะครับแล้วก็ ติดถนนด้านข้างอีกนะครับ นี่ครับตรงไปนี่เลยนะครับเราจะได้ความกว้างอยู่ที่52เมตรนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับหน้ากว้างด้านหน้า60แล้วก็กว้างที่ติดถนนอีก52นะครับ เนี่ยส่วนนี้จะเป็น บริเวณเพื่อนบ้านนะครับนะบริเวณข้างเคียงโดยรอบเพื่อนบ้านนะครับ ถือว่าเหมาะมากนะครับ นี่ครับของเราก็จะมาตามนี้เลยนะครับ เนี่ยไหมครับเข้าไปข้างในนะเนี่ยครับก็จะมีเพื่อนบ้านที่อยู่ด้านในเนี่ยนะครับ นี่ครับส่วนนี้นะครับจะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับของเราก็จะมีต้นมะม่วงใหญ่นะครับอยู่ด้านในนะครับประมาณ เนี่ยต้นใหญ่ที่เราเห็นนะครับ2ต้นนะครับแล้วที่เหลือก็จะเป็นต้นไม้ที่เพิ่งปลูกใหม่นะนี่ครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับด้านแถบนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ แล้วก็จากนี้นะครับผมย้อนกลับไปหน้าถนนนะเนี่ยครับมาถึงแนวขอบเขตของเราด้านแถบนี้นะครับก็จะอยู่ที่52เมตรนะครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะนี่ครับ นี่ครับของเราก็จะตรงไปตามนี้เลยนะครับตรงๆไปนี่นะนี่ครับ ความลึกนะครับจากตรงนี้นะครับไปถึง ด้านแถบนู้นเลยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ60เมตรนะครับ เนี่ยพอถัดจากแปลงที่ดินของเรานะครับเข้าไปนะครับเพื่อนบ้านเราเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยถือว่าบรรยากาศ ดีนะครับไม่เปลี่ยวนะครับสำหรับคนสูงอายุนะครับ กำลังมองหาที่ดินนะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับ อันนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้านะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ช่วงหน้าบ้านนะครับ ครับทางเข้าของเรานะครับก็จะมีประตูนะครับนะประตู ล้อเลื่อนนะครับที่ทำเอาไว้นะนี่ครับเวลานั้นแล้วก็เข้ามาบ้านนะครับแล้วก็สามารถที่จะเลื่อนประตูนะครับปิด นะครับปิดนี้ปุ๊บเลยนะครับ พอเราเข้ามานะครับส่วนนี้จะเป็นบริเวณตัวบ้านของเราแล้วนะครับ เนี่ยครับ หน้าบ้านนะครับ ก็จะปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับแล้วก็จะตัดหญ้านะครับตอนนี้ เนี่ยครับพอตัดหญ้าออกนะครับถือว่าสวยมากนะครับ ของเรานะครับด้านที่หันหน้า เป็นตรงนี้นะครับนะหน้าบ้านของเรานะครับของเราจะเป็นทางทิศเหนือนะครับนะทิศเหนือส่วนทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออกก็คือจะเป็นทิศนี้นะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยครับก็ถือว่าดีเลยนะครับ อันนี้ตะวันออกนะครับด้านหน้าทิศเหนือนะนี่ครับ เนี่ยครับเจ้าของเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้นะนะครับปลูกโน่นปลูกนี่นะครับ ชอบเอาต้นไม้มาปลูกนะครับเวลาต้นไม้ มันโตนะครับเขาบอกว่ามองแล้วมันสดชื่นนะครับบรรยากาศดีน่ามองนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเรายังมีพื้นที่เหลือนะครับเผื่อเราอยากจะปลูกต้นไม้เพิ่มนะครับเราก็สามารถที่จะปลูกต้นไม้เพิ่มเข้าไปได้นะครับ เนี่ยถ้าของก็ปลูก ต้นฝรั่งเอาไว้นะเนี่ยครับฝรั่ง น้อยนานะครับ แล้วก็จะมีพวกต้นไม้อื่นๆอีกเยอะเลยนะครับอย่างมะม่วงนะครับเนี่ยมะม่วงนะครับมะม่วงก็กำลังโตแล้วนะครับอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวก็ได้กินลูกแล้วแต่ส่วน2ต้นเนี้ย เป็นต้นมะม่วงเก่าแก่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็โตแล้วนะเนี่ยครับ ครับที่ดินแถวนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ ปลูกบ้านได้สบายๆเลยนะครับ นี่ครับดูมะละกอนะครับ เนี่ยมะละกอลูกใหญ่นะครับ เวลาเรามาบ้านสวนนะครับ เนี่ยเก็บพวกผลไม้พวกมะละกอพวกมะม่วงนะครับไปฝากเพื่อนๆที่อยู่ในกรุงเทพนะครับเขาชอบนะครับเพราะว่าคือในกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่จะซื้อกินนะครับแต่ถ้าเรามาบ้านสวนเรานะครับเรามีมะละกอมีมะม่วงมีหน่อไม้นะครับเอาไปฝากคนเขาจะชอบนะครับ เห็นไหมเนี่ยครับมะละกอ เนี่ยมะละกอตำส้มตำนะครับนะเนี่ยครับ เนี่ยช่วงนี้อะไรก็แพงนะครับ อย่าว่าแต่ หมูเลยนะครับพวกมะละกอนะครับเวลาเราไปกินส้ม สั่งส้มตำสักจานนึงนะครับ เดี๋ยวนี้แพงนะครับเพราะว่า วัตถุดิบแพงนะครับเนี่ยเห็นไหมเอาไปฝากเพื่อนฝากลูกน้องนะครับเนี่ยตำส้มตำได้สบายนะครับ ครับที่ดินของเรานะครับจะเป็นลักษณะเหมือนกับ คางหมูหน่อยๆนะครับด้านหน้านะครับเนี่ยด้านหน้า แถบโน้นนะครับนะครับกว้าง60นะครับแล้วส่วนนี้ปื๊บมานี่นะครับ เนี่ยไปถึงแนวเขตเราตรงโน้นนะครับอยู่ที่52นะครับแล้วก็พอไปนี่นะเนี่ยครับปื๊บไปถึงนู่นเลยนะครับ ด้านโน้นจะอยู่ที่26 เมตรนะครับแต่เราได้เปรียบคือเราได้ความกว้างคือด้านหน้าที่ติดถนนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วติดถนน2ด้านด้วยนะครับ นะครับแบ่งให้ลูกก็ยังได้เลยนะครับ เนี่ยแบ่งให้ลูกนะครับเนี่ย ก็ยังได้นะครับก็ยังได้ถนนด้วยนะครับ เนี่ยเพิ่งจะตัดหญ้าใหม่ๆนะนะครับดูสะอาดสะอาดตาดีนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะชมพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่1ไร่2งานกับอีก83ตารางวานะครับขายเหมาเลยนะครับพร้อมบ้านนะครับอยู่ที่3.4 ล้านนะครับ ท่านใดที่อยากจะชมนะครับก็แจ้งผมมาล่วงหน้านะครับที่เบอร์โทร 0989158974 นะครับ นี่ครับส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับนี่ครับ เนี่ยต้นนี้นะครับตอนนี้คนกำลังนิยมปลูกกันเยอะมากนะครับต้นนี้นะนี่ครับ นี่ครับถ้าชื่อเขานะครับเขาเรียกว่า ต้นล่ำซำนะครับนะนี่ครับเนี่ยปลูกแล้วล่ำซำนะครับเนี่ยเขาเป็นรูปทรงสวยดีด้วยนะครับ เนี่ยก็จะปลูกเป็นแถวเอาไว้นะนี่ครับ เนี่ยครับเราอยากจะส่วนที่เหลือนะครับ ตรงกลางที่เว้นไว้นั่นนะครับเผื่อเราอยากจะปลูกต้นไม้เพิ่มนะครับเนี่ยไหมครับตัวนี้เราก็ปลูกได้นะครับ อยากจะแซมต้นมะพร้าวเข้าไปนะครับเนี่ยก็ได้นะครับ ต้นมะพร้าวต้นกระท้อนต้นอะไรนะครับเนี่ย สามารถที่จะแซมเข้าไปได้นะครับ ต้นที่เก็บผลกินได้อะไรเงี้ยครับ นี่ไหมครับส่วนด้านนี้นะครับเผื่อมันข้างหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ เราอยากจะเปิดเป็นร้านขายของนะครับเนี่ยเราถมดินเพิ่มหน่อยนะครับ ถมดินเพิ่มมานิดนึงนะครับ แล้วเปิดเป็นร้านขายของนะครับ สามารถที่จะเปิดเป็นร้านขายของได้เลยเนี่ยนะครับ ห้องเราคือเราได้เปรียบคือหน้ากว้างติดถนนนะครับ และพอต้นไม้โตนะครับเนี่ยก็จัดมุมให้ลูกค้าได้นั่งพักผ่อนนะครับ ได้สบายๆเลยนะครับ นี่นะครับแนวเขตของเรานะครับ เราถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับที่เราเห็นเสานี่นะ นี่ครับปึ๊บย้อนไปนู่นเลยนะครับนั่นเสาไฟฟ้านะครับ หน้ากว้างติดถนนนี่60นะครับ แล้วก็ไปนู่นนะครับ ด้านหลังนะนั้นอยู่ที่52นะครับ ก็คือติดถนนอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะครับ ผมหมุนตัวนะ นี่ครับปึ๊บไปนี่เลยนะครับ ไปนี่ถึงแนวรั้วนะครับ ก็อยู่ที่26นะครับ ด้านนี้จะลึกอยู่ที่26นะครับ และส่วนด้านนี้นะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยครับเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับ ก็จะปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับ เนี่ยครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ เหมาะเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนได้เลยนะครับ นี่นะครับแนวเขตของเราถึงตรงนี้ นี่คือเสาเขตเรานะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้ผมหมุนตัวปื้อขึ้นไปนู่นเลยนะครับ ไปถึงเสาเขตเราด้านแถบนู้นนะครับ จะอยู่ที่60 เมตรนะครับ นี่นะครับผมพาดูแนวขอบเขตหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชม บริเวณตัวบ้านนะครับ ครับเมื่อกี้ผมพาดูแนวขอบเขตที่ดินของเราหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมพามาดูตัวบ้านนะครับนี่นะครับตัวบ้านนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับเนี่ยสำหรับท่านที่ จะเอาไว้เป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนถือว่าเหมาะมากนะครับ ส่วนนี้นะครับ ตรงนี้นะนี่ครับก็ เทปูนเอาไว้นะครับสำหรับที่จะเอาไว้จอดรถจอดอะไรนะครับ ต่อหลังคาออกมาเนี่ยครับเห็นไหมเนี่ย ครับ
นี่เจ้าของบ้านไม่ได้ไปนะฮะเจ้าของบ้านอยู่
เจ้าของบ้านด้วยนะครับ
อ๋อเนี่ย
แถมให้นะ
ครับทักทายเจ้าของบ้านหน่อยสวัสดีครับ
นี่
ครับอันวันนี้พามาชมบ้านนะครับนะเนี่ยครับ ครับส่วนนี้คือบริเวณเอาไว้จอดรถนะครับ พอขึ้นมานี่ปุ๊บนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวบ้านแล้วนะ นี่ครับพี่เรนูบรรยากาศน่าอยู่มากเลยนะ
ค่ะ
บรรยากาศร่มรื่นเลยนะครับ
ค่ะเย็นสบายตอนนี้ไม่ต้องเปิดพัดลมเลย
เย็นสบาย นี่นะครับสังเกตดูจากต้นไม้นะครับที่ลมพัดเบาๆนะครับแล้วเย็นมากนะครับบ้านนะเนี่ยครับ แต่ที่ต้องขายเพราะว่า
อยู่คนเดียว
ลูก เป็นห่วงนะครับบอกว่าอยากให้ แม่ไปอยู่กับลูกๆนะครับเนี่ยก็เลยต้องบอกขายนะครับแต่จริงนะพี่เรนูก็จะอยู่นี่แหละครับนะอยู่ก็จะดูแลต้นไม้ดูแลนะครับเพราะว่าเป็นความใฝ่ฝันที่ชอบ บ้านสวนบ้านอะไรเงี้ยครับ เนี่ยเวลาไปตลาดนะครับก็มีจักรยานคู่ใจ
<laughs> จ้ะ
<laughs> เนี่ยครับปั่นจักรยานคู่ใจไปซื้อกับข้าวกับปลาได้เพราะว่าในเนี้ยหากินง่าย
อ่า
หากินง่ายเนาะ
หากินง่าย
ครับพอเราเข้ามาปุ๊บนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น ตัวบ้านเราแล้วนะครับ นี่ครับส่วนตัวบ้านนะครับดูจากสี แล้วก็ดูจากกระเบื้องนะครับทุกอย่างยังอยู่ในสภาพใหม่หมดเลยนะครับนี่นะครับ
ฝ้ากันความร้อนด้วยนะ
ตัวฝ้านี่คือเป็นฝ้ากันความร้อนใช่ไหม
จ้ะกันความร้อน
นี่
ส่วนโรงรถก็กันความร้อนอย่างหนาปึ๊กเลย
อ๋อครับลงรถที่เมื่อกี้นะนี่นะครับนะก็คือทำ เป็นแบบระบบเขาเรียกว่าเป็นเมทัลชีทที่เป็นกันความร้อนได้นะครับนี่เห็นไหมนี่ครับ พอเราเข้ามานะครับส่วนนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับแต่ของเราห้องครัว
ต้อง
ห้องครัวเนี่ยคือพี่เรนูอยู่ง่ายๆนะครับก็เลยสบายๆนะห้องครัวเนี่ยเราไม่มีนะครับห้องครัวเราค่อยต่อเติมเอาด้านนอกก็ได้นะครับเดี๋ยวให้ FC ดูเนี่ยครับ ในห้องครัวนะครับถ้าเราอยากจะทำนะ เนี่ยครับทำมุมนี้เป็นห้องครัวก็ได้นะครับด้านหน้าเนี่ย นะครับต่อหลังคาออกมานะครับแล้วก็เทปูนให้ช่างทำนะครับมุมนี้ก็เป็นห้องครัวได้นะครับแต่พอดีทางพี่เขาอยู่ง่ายๆนะครับ พอเราเข้ามานะครับมุมนี้ก็จะเป็นมุมห้องโถงนะครับของเราจะมีอยู่2ห้องนอน แล้วก็2ห้องน้ำ2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับมุมนี้เอาไว้นั่ง กินข้าวนั่งดู บรรยากาศดูวิวนะครับเนี่ยจะมุมนี้จะมุมแล้วก็มีส่วนไหนที่พี่เรนูให้มั่งนะครับ
จะมีตู้เย็น
นี่นะครับตู้เย็น
โซฟา
นี่ตู้เย็น
ตู้เย็นโซฟาโต๊ะกินข้าว
ครับ แล้วก็ นี่โต๊ะกินข้าวนะ
ชุดใหญ่6ตัว
เนี่ยเป็นโต๊ะกินข้าวชุดใหญ่6ตัวนะครับอันนี้คือให้นะครับก็คือในราคา3.4
ค่ะ ให้
ล้านเนี่ยคือพี่เรนูบอกว่าคือให้เลยนะครับของที่อยู่ในบ้านนะครับ
แอร์อีก1ตัว
ครับก็จะมี แอร์นะครับนะ ส่วนนี้ตัวนี้จะเป็นห้องนอนห้องนอนใหญ่ ครับอันนี้แอร์นี่ให้นะครับ เนี่ยแอร์ให้นะครับแล้วก็
เครื่องซักผ้าให้
เครื่องซักผ้านี่ให้เห็นก่อน เนี่ยเครื่องซักผ้านี่ก็ให้
ยังอยู่สภาพดี
ครับก็คือสภาพใหม่หมดเลยเนี่ยครับอันนี้ให้นะครับนะ เนี่ยครับแล้วก็ที่นอน นี่
ที่นอนของสลัมแลนด์ค่ะ
เนี่ยก็คือของมียี่ห้อเหมือนกันที่นอนก็ให้นะครับ เนี่ยครับก็คือให้นะครับ ทีวีให้ไหมพี่ครับพี่เรนู
ให้ค่ะ
นี่ครับ คือพี่เรนูว่าในราคา3.4 ล้านเนี่ยพี่เรนูคือพอใจแค่นั้นละครับคือของทุกอย่างในบ้านยกให้เลยนะครับ
แต่ถ้าไม่เอาอันไหนบอกเดี๋ยวขนย้ายให้
<laughs> บอกว่าถ้าอันไหนไม่เอานะครับบอกนะครับเดี๋ยวคนย้ายออกให้นะครับแต่ที่แจ้งมาเมื่อกี้เนี่ยคือให้หมดเลยนะอย่างทีวีอย่างที่นอนอะไรนะครับแอร์นะให้นะครับนะเนี่ยครับก็คือพูดง่ายว่าเป็นบ้านพร้อมอยู่ได้เลย
ค่ะ
เราหิ้วกระเป๋าเข้ามานะครับเราก็สามารถที่จะมานอนมาพักผ่อนได้เลยนะครับอ่ะ ครับส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องใหญ่นี้ก็จะมีห้องน้ำในตัว
ค่ะ
นี่ครับอันนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับนะ นี่ครับ โอเคนะครับ ไปเราไปดูอีกห้องนู้นนะครับนะ นี่ครับส่วนประตูนะครับประตูก็เป็นประตูอย่างดีเลยนะครับเนี่ยฟังจากเสียงที่ผมเคาะนะนี่ครับ เนี่ยพอมาอันนี้คือห้องใหญ่นะนี่ครับพอมาในปุ๊บส่วนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องอีกห้องนอนหนึ่งห้องนอนแต่ส่วนใหญ่พี่เรนูจะนอนห้องโน้น
เอาไว้เก็บของ
ผมชอบเป็นนี่ครับเก๋ไก๋ดีนะครับหมวกนี่ครับไงโอ้โหเขาเรียกว่า ใหญ่อลังการงานสร้างมากเลยครับดูเลยโอ้โหนี่ครับ
ไม่ร้อนแดด
ไม่ร้อนนะครับดูเท่ากับร่มอันนึงเลยนะครับดูนี่นะ นี่ครับก็คือ ที่ไม่ให้ก็คือมีตัวนี้อันเดียวใช่ไหม
จ้ะเครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้านะครับเป็นของพี่ชาย
พี่ชาย
ของพี่ชายนะครับนะเนี่ยยืมเข้ามา เดี๋ยวเขาทวงนะครับอันนี้ก็คือไม่ได้ให้นะครับแต่ส่วนพวกอันเนี้ย พวกจอบเนี่ยครับพวกจอบพวกเสียมพวกเครื่องมือการเกษตรเนี่ยให้นะ
อืม
เนี่ยเผื่อเราอยากจะถางหญ้าถางอะไรตัวนี้ให้นะครับเดี๋ยวบอก FC ให้ทราบนะครับนะ นะครับมาดูนะครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับมาดูว่าอันไหนที่เราให้อันไหนที่เราไม่ให้นะครับก็มาดูกันนะครับ
อันนี้ก็
แต่ส่วนใหญ่จะให้ทั้งหมดเลยนะครับมีแต่เครื่องตัดหญ้าที่ไม่ได้ให้เมื่อกี้เนี่ยและนี่แหละครับที่นอน
อันนี้ก็ให้
ที่นอนนี่ก็ให้นะ เนี่ยเผื่อวันไหนเรามีแขกมีเพื่อนมาเราก็ได้มีที่นอนเอาไว้ให้หรือว่าเด็ก
อันนี้มัน3 ฟุตแต่กลางออกมันติดกันเป็น6 ฟุต
ๆอ๋อเนี่ยเด็กๆนอนได้ลูกๆนอนได้นะครับแล้วก็ของเรานะครับหน้าต่างก็จะมีเหล็กดัด นี่ครับเหล็กดัดไว้ให้หมดแล้วแล้วก็มีกระจกมีมุ้งลวดนะครับ
กระจกกันแสง
นี่ครับ เป็นกระจกกันแสงนะครับนะเห็นไหม เนี่ยเรายืนอยู่มุมนี้นะครับเราก็สามารถมองไปเห็นต้นไม้อะไรได้นะครับแล้วลมเข้ามาทะเลเย็นมากเลยนะครับเนี่ยเย็นสบายสบายเลยนะครับ ครับเขาก็ว่าของเราจะมีอยู่2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นอีก1ห้องน้ำนะครับนะเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อน นี่นะครับอันนี้คืออีกหนึ่งห้องน้ำนะครับ เผื่อเพื่อนมาญาติมานะครับก็สามารถที่จะ ใช้ห้องน้ำนี้ได้นะครับ ครับเมื่อกี้ผมพาดูด้านในหมดแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นระเบียงนะครับเอาไว้ นั่ง พักผ่อนนั่งชมวิวได้นะครับตัวนี้นะนี่ครับมุมนี้นะครับ กำลังเปียร์แชร์กันอยู่ใช่ไหมครับ
ชมวิวอยู่ครับ
อ๋อไม่ใช่เนาะ แล้วอันนี้นะครับมานั่งหันหลังทำอะไรตัวนี้ครับเหมือนเมียไล่ออกจากบ้านยังไงไม่รู้โอ้โหนบูนนะครับ
เดี๋ยวจะมาอาศัยบ้านนี้แหละ
บอกเมียไล่ออกจากบ้านนะครับหนีแล้วมาอยู่ตรงนี้นะโอเคนี่นะครับพอเราออกมาจากในตัวบ้านนะครับเราออกมาปุ๊บนะครับเราก็จะมองเห็นหน้าบ้านเราแล้วนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับครับก็ขอฝากด้วยนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่1ไร่2งานกับอีก83ตารางวานะครับขายพร้อมบ้านนะครับเป็นบ้านพร้อมอยู่ได้เลยนะครับแล้วก็บริเวณโดยรอบนะครับก็จะเป็นต้นไม้มีสวนมีอะไรพร้อมเลยนะครับหน้าบ้านก็มีไฟฟ้านะครับน้ำประปาพร้อมเลยนะครับกลางคืนก็มีไฟส่องสว่างนะครับครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านวันนี้ก็ bye bye ขอบคุณครับ